จะให้รำเพลงองค์แม่ย่านะเป็นแก้วมณีปิดท้ายนะครับสาธุบารมีนะครับ สาธุบารมีนะครับเดี๋ยวจะรำผลการให้นะครับ แป๊บหนึ่ง
กูก็อย่าลืมให้ปังๆเด้อ
ครับฟังอยู่ย่ายเขียนได้
เขียนให้เลยเด้อเขียนให้เลย
ได้สมีนั่นไหม เห็นแล้วครับเห็นแล้วลางๆครับมีท่านนะครับวันนี้กูย่าให้3ตัวแน่นอน มัน โอ้ฟังท่านเลยสาธุบารมีนะครับวันนี้ปู่ย่าให้3ตัวนะครับวันนี้ให้ฟังทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะสักพักหนึ่งนะจะให้ดูนะครับเป็นว่านั่นแหละสักพักหนึ่งก่อนให้นั่นก่อน ให้ลำทุกคนก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวจะลำถวายให้สวัสดีทุกท่านด้วยสวัสดี700-800ท่านด้วยนะครับผม โอ้เนี่ยอาจารย์ลงทุนให้อาจารย์ลำเองใช่ไหม สวัสดีทุกท่านด้วยครับ เห็นเราเนี่ยเห็นพวกครูเราเนี่ย ทำนี้ก็ได้ครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเซเฮงให้ฟังนะครับวันนี้เอาไว้ได้เด้อวันนี้ยกมือให้อาจารย์เท่าไหร่วันนั้นให้อาจารย์ไปอะไรไปขอนแก่น ให้ขอนแก่นให้800ว่ะไปกลับ800โอ้อาจารย์ก็ น่าจะเอาจักรยานไปเนาะเอาไปกลับไปเกือบมาไม่ได้ดีนะยังมีโชคอยู่ครับสวัสดี800ท่านด้วยเลยแชร์รัวๆนะครับเดี๋ยวจะทำให้ฟังนะวันนี้3ตัวแตกแน่นอนแล้วสวยด้วยวันนี้ให้ฟังท่านเลยนะครับสาธุบารมีทุกไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเปิดการเห็นให้นะครับ ถ้าเห็นแล้วแคปเลยนะครับอาจารย์บอกว่าแคปห้ามคอมเมนต์ตัวเลขนะใครคอมเมนต์ตัวเลขผมบล็อกเลยวันนี้เอาจริงแล้วเนี่ยไม่โมโหแล้ว เอาจริงครับจำไว้ให้ดีนะทุกท่านในนี้นะห้ามคอมเมนต์เป็นตัวเลขครับให้เห็นเดี๋ยวอาจารย์จะรำที่ดานาที่รำเสร็จปุ๊บให้แคปแล้วดึงให้ดึงผมอาจารย์จะเอาออกเองดึงออกให้แคปถ้าในช่องใจอะไรก็ลงคอมเมนต์มาอาจารย์จะบอกเองครับพวกการช่องบินเนาะตามนั้นนะครับทำตามกฎครับสาธุมีครับโค้ชสิทธินี้ฝากรักษาทุกท่านโปรดิวเซอร์เลยนะครับสวัสดีครับเจ้าครับขอรำถวายในรายเพลงครับขอบคุณในการให้นะจุดธูปก่อนครับ ตั้งจิตเอาเลยนะครับท่านที่ยกครูนะท่านที่ยกครูให้อาจารย์ครับทุกคนเลยคุณสำเนียงชาวเหนือ500 บาทโมทนาสาธุนะครับแล้วก็คุณน้องข้าวหอมด้วย200 บาทแล้วก็หลายท่านนะ เดี๋ยวอาจารย์จะจุดธูปให้ก่อนครับ ตอนนี้เสมียนก็ยังจดอยู่นะครับเสมียนจะจดอยู่ท่านนายกครูจดอยู่อย่างละเอียดครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วจะมาแจ้งยอดครับว่าวันนี้ยกครูได้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวน้องก็จะเอาสมุดมาหรือเขาพิมพ์เองหรือน้องกิ๊บจะส่งมาให้นะครับโมทนาสาธุนะสิ่งที่ข้าพเจ้าขอถวายพระพรพระรำเป็นมนตรามหาบารมีครับพญาปูนิลการนักเครื่องมังกรในตรงนี้นะครับจงประสิทธิเมขอยานบารมีนะครับนาคนักรบกันหาพุทธมะบารมีปู่ดำเสนยทานาคนักรบนะครับขอพระองค์ท่านเสด็จลงมารับรองและไซเปิดช่องของสวรรค์เปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดบารมีเปิดธุรกิจหน้าที่การงานให้หลานสายยานบารมีในวันนี้ครับจงประสิทธิเมจะได้มีคำว่าจนให้มีแต่คำว่ารวยนะครับตรงนี้เสียงโชคเสียงลาภจากนิมิตตัวใดครับไว้กับตัวเลขอัศจรรย์ทันตาเห็นนะครับวันนี้ลูกหลานได้สาธุการครับยกครู100 บาทโมทนาสาธุนะครับผม เองขอให้ปังครับยกครูอาจารย์39 บาทโอสาธุ ครับสาธุเฮงให้ปังครับผมอาจารย์ออกมาลำแล้วก็อย่างนี้แหละรวยๆนะครับสาธุบารมีนะครับผมได้จะลำถวายให้นะครับทุกสภาพเลยจะเป็นตัวแทนจุดเทียนประทีปในวันนี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภเป็นแสนล้านยกครูนะครับ110 บาทสาธุมีครับคุณสาวลีด้วยนะครับสาธุบารมีเฮงปังคุณ สดีครับคุณซอลลี่ด้วยให้เฮงให้ปังครับคนก่อนเพื่อนบ้านปังมากได้3 ตัวเห็นไหมยกครู800ได้3 ตัววันนี้ยกครูมาเป็นปัจจัย 4-5 พันก็ให้ได้3 ตัวตรงครับขอเฮงไปปังให้ได้หลักล้านเข้ามานะครับสาธุบารมีครับ
แก้ก็คือ เขาโยนมาเขาไม่กินแล้ว
ขอเดชะองค์ปู่นิลการจงชูค้ำ คอยหนุนนำให้ผ่านพบประสบผล ดังดวงจิตนิมิตตั้งยังกมล สุภผลบังเกิดเปิดวจี อันจิตนี้น้อมนำมาดังเทียนธูปจิตตรูปดังมาลามะไลสี หล่อล้อมรวมคำรบด้วยยินดีเปิดผืนฟ้าธรณีณทีฐาน
องค์มา
นาคานิลการทรงวิเศษญาณปรีชาชาญมหาฤทธีเกียรติก้องระบือทั่วอาณาปัตตภีอเนกบุญญาบารมีวิสุทธิศรีงามวิไล พระองค์เพ็ญภาคเพ็ญโอตบะปัญญา ท้าวองค์พญานิลการผ่องอำไพ แสงโสภายิ่งพระวรกายสมญานามได้องค์นิลการพญานาโค ต่างเรื่องสมัญญาสง่าม ด้วยแสงธรรมแห่งสุรีตรีโลกาทรงตั้งมั่นบำเพ็ญในใจเมตตาจอมมหาฤทธาผู้ทรงคุณ เรื่องรองลาเจิดจ้ารัศมี ทรงดวงมณีเพลิดเพลวดับสูญมหาบารมีเอกองค์ไทยแผ่ไปบุญ คอยค้ำจุนปวงศรัทธาให้อยู่เย็น องค์นิลการผู้อนันต์อเลิศฟ้า เปล่งแสงบุญญาทั่วอาณาต่างได้เห็น องค์นิลการองค์อาถรรพ์ทรงเป็น ดังเชกเช่นจอมนาคาพระธงไทย องค์นาคามหาบารมี เรื่องรัศมีเลิศล้ำกำจรไกล ส่องสว่างสดใสทั่วพื้นแดนไกลได้เล่าขานองค์ปุนิลการผู้คอยประทานบันดาลพรทรงพิสุทธิ์ใส ในพระปัญญา น้อมเจตนาสรรเสริญคุณแห่งความดี เสียงดุริยางค์ส่องแสงกังวานโลกา รวมมา สักกาบารมี
การบาลี
คุณแปลงมาให้เครื่องสกการะน้อมถวาย
กล่าวคาถา เชิญท่านมายังพิธี
ประสิทธิ์ สีด้วยบารมีและพรชัย ข้าน้อยมาวอนขอพรกังกะมอม
สาธุการพร้อมดอมเครื่องบรรณาการ
ให้สุขสรานชั่วการนิจนิรันดร์
เท่าอาวสานนานนานให้ยืนยง
ปวงข้าประสงค์โชคชัยในโลกา
บันดาลมาปรารถนาดังไม่มุ่ง
เฝ้าคอยพดุงสู้คำให้ล้ำเลื่อม
อย่าสูญเสื่อมบารมีให้นำก่อน
เหล่าของโรคาแนวบดียักลำกาย
ห่วงเพศภัยสิ้นสลายมอดมวย
หวยไทยคาสังคราวายวานองค์นิลการจงประทานพระพรชัย
ครับสาธุบารมีนะครับเดี๋ยวจะให้ทาง Facebook ไปชมก่อนนะรอก่อนแป๊บหนึ่ง นะได้ให้เฟซบุ๊กไปชมโชคลาภก่อนนะสวัสดี 1,000 ท่านด้วยอาจจะ1,000เลยนะเอา1,000 ท่านก่อนเอา1,000 ท่านถ้าขึ้นไวเดี๋ยวจะได้ไปก่อนนะตอนนี้900 กว่าขาดอีก 70สวัสดี Facebook เดี๋ยวให้ Facebook ไปชมก่อนครับเดี๋ยวจะได้ปิดแล้วแคปเลยนะครับ อย่าให้แพ้เขานะ900 กว่าให้ถึง 1,000 ก่อนเดี๋ยวจะให้ชมถ้าถึง 1,000 จะให้ชมให้ Facebook เข้าไปก่อน เอา Facebook ยังอยู่เลยเอาคอมเมนต์หน่อย Facebook ยังอยู่ไหมครับในอาจารย์จะบอก Facebook ครับสาธุบารมีท่านด้วยครับทีมนี้ก็อาจารย์ได้จุดเรียบร้อยแล้วครับยังอยู่ไหมเอ่ย Facebook คอมเมนต์ด้วยครับคอมเมนต์ด้วยให้ขึ้นด้วยไหม คอมเมนต์ด้วยครับดับหมดแล้วนะ แล้วให้แคปนะ Facebook นะครับแคปเลยนะครับเตรียมตัวนะครับคอมเมนต์ด้วยครับ Facebook ยังอยู่หรือเปล่าเอ่ยหายเงียบเลยนะ ยังอยู่ไหมครับคอมเมนต์ด้วยครับคอมเมนต์ด้วยสาธุด้วยครับพิมพ์มาสาธุก็ได้ยังอยู่ รอโอเคโอเคโอเคจัดได้โอเคครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยมาแล้วอาจารย์มาแล้วเห็นไหมโอเคอาจารย์ใจดีนะครับเอาแคปเป็นตัวแคปนะครับ ข้างบนนั้นนะครับ ก็จะเป็นนะครับ036นะฝั่งนั้น036นะครับฝั่งนี้นี่ที่จุดใหม่ครับ164นะครับ ยิงไปเลยครับ0403มาแน่นะวันนี้บอกเลยอาจารย์บอกเลยนะครับ4030เนี่ยจุดได้ล่าสุดนะครับ164จ้าลอง6เป็น9นะ แคปตัวนี้ก่อนนะครับผมแคป2อันเลย แคป2อันเลยอันนี้เอา สาธุบารมีนะครับเดี๋ยวจะย้ายนี่มานี่ก่อนนะ โอ้อาจารย์ไม่อยากจะย้ายเขามาก่อนเห็นชัดไหมเอ่ย อันนี้นะครับจะมาแน่00304นะครับเตรียมตัวเลย0304นะครับ3114ยิงไว้นะครับจะมาจานไว้ให้ดีแคปเลย1 2 3แคปครับ164 194จ้า ฝั่งนี้ก็03นั่นแหละมาแน่นอน โซบารมีนะครับแคปยัง4 100ท่านด้วยนะครับแคปยังเลยสวัสดีนะครับทุก user เลยให้ปังทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวจะให้ไอ้นั่นเข้ามานะ TikTok เขารออยู่นะเป็นพันเลยนะครับ แคปยังครับผมแคปเลยจ้า สวัสดี100กว่าท่านแคปแล้วใช่ไหมครับสาธุบารมีขอเฮงให้รวยนะครับเปิดดวงบันทีปนะครับอาศัยบุญอาศัยบารมีนะครับผมสาธุครับแคปแล้วโอเค จะดึงออกนะครับผม ท่านใดจะชอบนะครับ0ก็เอา0304ยิงไปเลยครับ0304มาแน่นอนนะล่างอ่ะดูแล้ว0304นะครับ ขอเฮงขอให้ปังนะครับผม โอเคถอยโอเคแล้วก็ขอพักไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสาธุบารมีนะครับแบตจะหมดนะครับผมขอเฮงให้รวยทุกท่านเลยนะครับ